ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายท่านพิพลิ้มจิตกรผู้แทนรัษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพาาร,รทรรรุมธองีานบางปะกอกพักก้าวไก่ครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับามาอภิปรายสรุปเป็นคนสุดท้ายของสมาชิกพักก้าวไก่นะครับจะได้เป็นที่ชัดเจนถึงจุดยืนและก็สิ่งที่พักก้าวไก่เองและสภาแห่งนี้นะครับจะขับเคลื่อนต่อไปนะครับขอสไลด์เลยนะครับ ก็เรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีข้อสังเกตยอยู่หลายข้อสังเกตด้วยกันนะครับที่บอกว่าทั้งโลกนี้นะครับมีการที่ประเทศได้อนุญาตให้ขายบุหรี่ไฟฟ้าแล้วกว่า7 3ประเทศด้วยกันนะครับรวมถึงมี35ประเทศนะครับที่มีการห้ามนะครับที่เป็นประเภทสารนิโคตินซึ่ง ข้อสังเกตนะครับที่แต่ละประเทศเนี่ยอนุญาตให้ขายเนี่ยก็มีมากมายหลายอย่างครับอย่างที่ในสไลด์ที่สองที่จะแสดงก็เห็นครับยกตัวอย่างอย่างประเทศฝรั่งเศสนะครับการเริ่มแบนบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้งนะครับซึ่งก็มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับรวมถึงบางประเทศเนี่ยก็มีห้ามการขายบุหรี่ฟ้าแบบแต่งกลิ่นเป็นลดผลไม้เอออะไรเออเนี่ยเพราะเขาคิดว่ามันจะทําให้เยาวชนเนี่ย ได้เข้าถึงมากขึ้นนะครับอยู่อย่างประเทศออสเตรเลียเป็นต้นครับแบรนด์แบบประเทศใช้แล้วทิ้งควบคุมไม่ให้โฆษณาบุหรี่แต่งกลิ่นใช้ข้อความดึงดูดให้เยาวชนเข้ามาใช้นะครับซึ่งอันนี้เป็นแนวทางที่หลายๆประเทศซึ่งคาดว่าทางกรรมธิการในชุดของเราเนี่ยที่จะตั้งขึ้นหรือไม่เนี่ยอาจจะนาไปเป็นตัวอย่างเทียบเคียงระหว่างกฎหมายต่างประเทศได้นะครับแต่ปัญหานะครับที่บุหรี่ไฟฟ้ามีอยู่นะครับถ้า ดูตามสไลด์ตามผมสไลด์ต่อไปนะครับก็ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าผิดกฎหมายนะครับทั้งนําเข้าจําหน่ายครอบครองถึงแม้ว่าจะใช้กันโดยเกลื่อนกลาดโดยทั่วไปนะครับโดยพบรบที่เพื่อนผมได้พูดไปแล้วนะครับก็หลายอย่างนะครับอย่างเช่นคําสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก้าครับ2 5 5 8นะครับซึ่งตอนนั้นนี่ก็เบ่าวรวมไปหมดเลยทั้งบารากุนะครับบารากุไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้า หรือแม้ก้างตัวยาบาลากุด้วยนะครับก็รวมไปเลยซึ่งจริงๆแนละ้วมันคนละอย่างกันเลยนะครับท่านประธานประกาศกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ห้ามด้วยชุดการในปี57ลวมถึงพรบสุลกากรซึ่งอันนี้เป็นกรณีของการห้ามนําเข้าพรบสุลกากรพศ2560นะครับก็คือผู้ค้าพองก็มีความผิดเหมือนกันในฐานะนำอ่าข้าพองของเถื่อนนะครับ ซึ่งคณะกรรมาการกรรมธิการชุดนี้ก็ต้องมาดูแลครับว่าถ้าเราแก้กฎหมายเนี่ยเราไม่ได้แค่ทออําพรบใหม่แต่ก็ต้องมาแก้กฎหมายที่เป็นลากของการห้ามไว้ด้วยนะครับรวมถึงการจะแก้พอบอรบรยาสูบไหมให้ยาสูบป,ประเทศไฟฟ้าหรือทางอ e ิเล็กทรอนิกส์เนี่ยให้เหมือนยาสูบทั่วไปหรือบุหรี่ทั่วไปของเรานะครับปัญหาที่สองครับที่เป็นข้อถกเถียงกันผมก็ได้ได้ยินเพื่อนสมาชิกของสภาจากทุก ฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายค้าและรัฐบาลก,ก็บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยบางคนก็บอกว่าปลอดภัยขึ้นบางคนก็บอกว่าไม่ปลอดภัยจริงหรอกครับเรื่องนี้ผมไม่เถียงครับท่านประธานผมเองไม่ใช่หมอนะครับไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์คอดถกเถียงแต่ก็มีเปเปอร์มากมายหลายส่วนครับบ้างฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอันนี้ก็ใบแอดฝั่งนู้นก็บอกว่าไอ้นั่นก็รับเงินจากบริษัทค้า,ายาสูบรายใหญ่ของโลก ผมจะไม่ถกเถียงกันในนี้ครับเราควรจะไปถกเถียงกันในกรรเมการแต่อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้มันจะดีไม่ดีแต่มันมีอยู่แล้วครับหน้าที่ของสภาของเราไม่ใช่คุณหมอที่บอกว่าดีไม่ดีอย่างไรแต่หน้าที่ของสภาของเราคือสร้างกฎหมายเพื่อมาควบคุมเพื่อมาปกป้องสิ่งที่อันตรายเพราะว่าไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอันตรายแล้วมันเราจะห้ามไปโดยถาวรสุราก็อย่างหนึ่งบุรีก็อย่างหนึ่งดังนั้น ถ้าใครคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ดีจริงๆผมเชิญเลยครับช่วยออกพอรบรว่าให้ประเทศไทยไม่มีบุหรี่สักมวลสุราสักหยดก็ลองดูนะครับดังนั้นเนี่ยการที่มีกฎหมายเพื่อมาควบคุมเนี่ยมันก็คือการที่เรามากําหนดกติกากันในสังคมนั่นเองนะครับปัญหาที่3ข้อ6เฉียที่สครับท่านประธานชาวไล่ยาสูบจะได้ประโยชน์หรือไม่อันนี้ยังไม่มีข้อสรุปครับถ้ามองจากสไลด์เนี่ยฝั่งสนับสนุนเขาก็บอกว่า มองว่าตลาดบุหรี่ไฟไฟ้าไทย8,610ล้านบาทต่อปีเนี่ยทำยังไงให้ชาวไรยาสูบที่ตอนนี้เนี่ยก็ประสบปัญหานะครับไม่ได้ตังจากโคต้ายาสูบบ้างอะไรบ้างไม่ได้รับซื้อบ้างเนี่ยเอามาทำไหมบางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้หรอกเพราะว่ายาสูบป,ประเภทนี้ที่ทำกันเนี่ยในไทยปลูกกันในไทยเนี่ยมันเอาไปทำบุหรี่ไฟไฟ้าไม่ได้แล้วหลายครั้งนะครับก็บอกว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันใช้นิโคตินซซอมันเป็นสารสังเคราะห์บ้างอะไรบ้างซึ่งอันนี้ไม่ต้องห่วงครับไปถกเถียงกันต่อเลยกับมาฮิกานะครับแต่ที่สํคาคัญที่สุดครับจุดยืนของพรรคก้าวไกลนะครับเราหาเสียงไปแล้วนะครับตั้งแต่ครั้งก่อนนะครับแล้วเรายืนยันในคาเดิมว,ว่าต้องผลิตบริโภคนํเข้าวจาหน่ายได้แต่ต้องมีการควบคุมไม่ใช่อยู่ดีปลดล็อกปุ๊บก็ไปปลูกต้นบุหรี่ไฟฟ้าได้บ้านละหกต้น อย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็คือต้องมีการขอใบอนุญาตชัดเจนนะครับอนุญาตให้มีการผลิตนเข้าจําหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในไทยได้อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าคือต้องไม่ควบคุมต่ํากว่าบุหรี่ทั่วไปในปัจจุบันมีข้อกําหนดเช่นเดียวกับบุหรี่อายุผู้สูบห้ามสูบในที่สาธารณะห้ามโฆษณาหรือจัดโปรโมชั่นนะครับต่อไปเนี่ยถ้าเราเลกูเลกันจริงๆเนี่ยใครขึ้นเว็บไซต์เนี่ยอย่างนี้ไม่ได้โดนจับปรับแหงแน่นอนครับ และที่สํคาคัญที่สุดครับที่เป็นข้อห่วงใหญ่ก็คือมีมาตรการในการป้องกันนักสูบหน้าใหม่ห้ามแต่งกลิ่นลดและ,ะกลิ่นลดสีของผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนี้หลายคนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าอย่าเพิ่งตกใจนะครับมันเป็นมาตรการที่จะช่วยนะครับให้นักสูบหน้าใหม่เด็กและเยาวชนออกห่านะครับเราต้องเข้าใจครับว่าเราอยู่ในสังคมนี้มันมีสิ่งที่เราไม่ชอบครับมันมีสิ่งที่เราชอบครับ แต่สุดท้ายผมก็เชื่อว่าสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับที่มีตัวแทนพ่อแม่พี่น้องจากทุกที่จะเป็นคนไกสำคัญที่จะได้มาตั้งกฎให้เราทราบได้นะครับว่าเราควรจะเอายังไงกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าครับ็นไงขอบคุณครับท่านมระธานครับ